ฮะ มันไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อน เราตามไปดูกันไหม
ไปไปไป เฮ้ย อะไรวะ ไป ไปดิวะ
นี่นะดิวะ
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ ไป นี่พวกแกสูบบุหรี่ในสถานที่ข้าราชการเหรอ
เอ้ย ทำไมวะ
มันไม่ควรนะเว้ย
เอ้ย เอ้ย
ใช่ใช่ ข้อเสียมันเยอะนะเว้ย
แถมยังเป็นมลพิษต่อคนรอบข้างอีกด้วย
ดูสภาพพวกแกดิ ปากก็คล้ำ หน้าก็ดำ ฟันก็เหลือง ปากก็เหม็น
ไม่มีใครเอาพวกแกหรอก
ปล่อยมันพวกมันไว้นี่แหละ พวกเราไปกันเถอะ
ไป
เพื่อน กูมาคิดดูแล้วว่ะ แม่งมันก็น่าคิดนะเว้ย
ใช่ไหมวะ กูอยากจะรักตัวเอง แล้วก็ save คนรอบข้างด้วยว่ะ
เราเลิกบุหรี่กันเถอะว่ะเพื่อน
เราชอบพี่ทอมสุด
เพื่อน ผมขาดสองคนครับ
ได้เพื่อนได้
โทษของบุหรี่ ยิ่งสูบยิ่งป่วยเป็นโรคร้าย การสูบบุหรี่หนึ่งมวนจะทำให้อายุสั้นลง 7 นาที สูบบุหรี่แล้วได้อะไร หลอดเลือดสมองตีบตันแตก โรคปอดและระบบทางเดินหายใจ โรคระบบทางเดินหายใจ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หญิงตั้งครรภ์เสี่ยงแท้ง ลูกในครรภ์อาจจะเสียชีวิต มีโอกาสตาบอดถาวร โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคระบบทางเดินปัสสาวะ โรคเกี่ยวกับกระดูกและกล้ามเนื้อ สารพัดโรคมะเร็ง และอาการทางร่างกายอื่นๆ เช่น แก่เร็ว ปากเหม็น ฟันดำ หรืออื่นๆ ลดละเลิกการสูบบุหรี่ โดยเฉพาะที่สาธารณะ
นอกจากที่พูดมานะคะ บุหรี่ยังมีสารก่อให้เกิดโรคมะเร็งอีกด้วยค่ะ
น้องๆ อย่าไปทำตามกันนะคะ
ปอดแตก